หมวยซ่า มาแล้ว หมวยซ่า พร้อมรายงานข่าวบันเทิง Right Here Right Now สุดซึ้งก้อยรัชวินโพสต์ให้กำลังใจ ตูนบอดี้สแลมสามีที่รักหลังต้องพักงานหนึ่งเดือน เข้ารับการผ่าตัดหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทที่คอ กว่าจะถึงวันนี้เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากๆ ครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งที่เราจะจับมือแล้วผ่านมันไปด้วยกัน แม่อยู่ข้างๆพ่อเสมอ พ่อกำลังพักฟื้นเพื่อแข็งแรงเตรียมต้อนรับเบบีในท้องอีกสี่เดือน มงจริงลงแล้วที่แอนโทเนียโพซิลเป็นผู้ครองมงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม แต่ที่ฮือฮาไม่แพ้กันคือโชว์พิเศษจาก ทีพีกริดจัดเต็มในเพลง จักรวาลนี้คือเธอ ช่วงการเดิน Final Walk ของสามคนสุดท้าย เฉิดฉายความปังความเดินสับไม่แพ้นางงามทำเอาแฟนคลับกรี๊ดสลบ มอบมงให้อีกอันไปเลย โสดแล้วฮอต นักแสดงสาวไอคอนวัยรุ่น แพรวานิชาพัฒน์ฉัตรชัยพลรัตน์ร่วมงานใหญ่ เปิดตัวเกมดังสุดคลาสสิกในตำนาน Age of Kangan ในคอนเซปต์ Enter the World of เอ โอ เค The Assembly of Warrior เปิดประตูสู่โลกของ เอ โอ เค รวมพลเหล่านักสู้สุดยิ่งใหญ่เตรียม โชว์สุดเซอร์ไพรส์เอาใจเหล่าเกมเมอร์ ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ณ ชั้นหนึ่งโซนเซ็นทรัลคอร์ตเซ็นทรัลเวิลด์บันเทิงครบเอสุภชัยศรีวิจิตรเปิดบริษัท เอ Entertainment ประเดิมปั้นนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ เจ็ด คนมีชาแดคิมและเทอุงพักผู้บริหารและแหนมรณเดชวงศาโรจน์ที่ปรึกษาของบริษัทโคริเน็ตเวิร์กพาร์ทเนอร์ร่วมงาน ห้ามพลาดคอนเสิร์ตการกุศลสุดอบอุ่นและประทับใจเพื่อสังคม ช่วยเหลือพี่น้องศิลปินในวงการบันเทิงที่เจ็บไข้ได้ป่วยและเป็นผู้ป่วยติดเตียงกับคอนเสิร์ตการกุศลศิลปินไม่ทิ้งกันครั้งที่ห้ารวมศิลปินดังยุค เก้าสิบ ทั่วฟ้าเมืองไทยทั้งตู่ แม็กอินทอช อาจารย์ต๋องเทวันทรัพย์แสนยากร โอชัยรัตน์เทียบเทียม วงบูชาแบน สินเจริญบราเธอร์ อ้อมนิสาลักษ์ ชูวงชาย วงผู้หญิง ปราโมทวิเลปนะ ออมวงเฟรม หรั่งนานา ก้อดิโอลาน เหมาวงชาตรี เต้สวอน แจ็คกี้โอเย่ ดี เอ วี อี แอล แอล เอ ไอ วี อี แอล วาย เอ็น และอีกมากมายในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม หกสิบหก เริ่ม สิบห้า นาฬิกา ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังบัตรราคา เศษ สองพัน ส่วน หนึ่งพันห้าร้อย บาท จองบัตรโทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ สาม หก ห้า เก้า หนึ่ง คุณตู่ หรือ ไอ ดี ไลน์ ทู ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ดศูนย์สาม หกห้าเก้าหนึ่ง สู้ สู้ ซ่าซ่า อาจิ้นอะแมทภีรนีย์ลงภาพริมชายหาดชุดว่ายน้ำสีฟ้าสดใสแคปชั่น อย่าให้หนูต้องเปรี้ยว เพราะขี่จักรยานมือเดียวหนูก็ทำมาแล้ว พี่เกรทวรินทร์คู่จิ้นอดไม่ไหวขอคอมเมนต์แซว ดื้อแน่แน่น้องคนนี้ แมทตอบกลับ ถ้าอยู่กับพี่เกตสัญญาจะไม่ดื้อครับ แซวหนักระวังผีผลักนะ อา